สี่สองหนึ่ง
สวัสดีพี่น้องนะครับมื้อนี้กะจะมาอั่นพามาเบิ่งงัวนะครับ งัวพี่ต้อมของเฮานี่ล่ะ มีแต่ตัวงามๆเลยพี่น้องเบิ่ง
มันแยกกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มันแย่งกันอยู่กำลังสิพามาเบิ่งเนาะเปิดทุกตัวแล้วพี่น้องว่าอ่า ท่านใดสนใจกะเม่นมาได้เนาะเดี๋ยวสิให้รายละเอียด
งัวเลี้ยงเขาชอบเด้อพี่น้องบ่ได้
ใต้คลิป
บ่ได้ซื้อมา
คลิปนี้ก็จะบ่ละเอียดปานใดดอกคำว่าคำจาเพราะว่าเมาเหล้าเนี่ยนะ ตัวนี้ก็จะพาไปเบิ่งอีกฝูงหนึงมันแยกกันอยู่ เนาะพี่น้องนะครับนี่พี่น้องอัดพี่น้องตัวนี้ตัวแรกเนาะสำหรับเพิ่นสิมานำเสนอเฮาไฟอยู่บ่นี่เสียบอยู่บ่
บ่บ่ฮู้
บ่ อันนี่ตัวนี้เนาะ
เปิดตัวแรกเด้อพี่น้องนี่
ตัวนี้เป็นตัวแรกเนาะเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ
แม่ม่าน
งามๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเด้อ จูงเบิ่งล่ะ
จูงได้จับได้บายได้พี่น้อง
นี่เชื่องเชื่องเนาะพี่น้องแยกจับ
เชื่องแห้งพี่น้องเอ้ย
จับเข้ากันเลย นี่ง้อพี่ต้อมเนาะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาถ่ายเปิดเบอร์โต
เชื่องอีพี่น้องนี่
นี่เนาะ
เพิ่นมากับเอาเครื่องลูกให้เพิ่นตัว
บ่ นี่เนาะส้มๆว่างามกันเนาะพี่น้อง
งามๆพี่น้องเอ้ย ท้องอันแปดเดือนพี่น้อง
ตัวนี้ทองบ่
แปดเดือนค่ะพี่น้อง
มีใบมันบ่
มีใบมีดอนค่ะ
มีใบมีหลอดเด้อพี่น้อง
ดากเป็นไงอุ้ยผุดเขาไง
เบิ่งเดี๋ยวสิพาเบิ่งไทยเบิ่งดากเด้อพี่น้อง เสียงเสียงเบิ่งทุกตูงว่าเพิ่นเนาะพี่น้อง มาดู
ดากไงครับพี่น้องนมลงเต้าแล้วเด้อพี่น้องไง
นี่เนาะเพิ่นก็เปิดคือกัน
นมลงเต้าแล้ว
ใส่อะ
อันอมหมูเป็นเบิ่งนี่ นมลงเต้าแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่นุ่มลงเลยเด้อพี่น้องเป็ดเขาสีขาวเก่าเดือนเดือนหนาเดือนธันวาเนาะพี่น้องเปิดไปเท่าใดเนาะพี่น้อง
อันนี้บออันราคาอันเกษตรพี่น้อง
เปิดได้เท่าใด
เก้าสิบห้าพี่น้อง
เก้าสิบห้าต่อรองได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ว่าอีหลีเด้อพี่น้องอันถ้าสนใจเพิ่นก็
ราคาเกษตร และ เออ
ทักมาได้เนาะ
ราคาต่อเรื่องไหนเก้าสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวสิ
ตัวนี้พี่น้อง
ทิมเบอร์ไว้ให้เด้อด้านหลังคลิป
เอามาเบิ่งตัวต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว ตรงจูงมันไม่ได้ดีไหมมัน
โอ้ย
เออเบิ่ง
รับประกันทุกอย่างอันค้าทุกค้าทน
มาส่งตัวจริงเด้อพี่น้อง
เมื่อไม่สาวเด้อพี่น้องสาวส่งเล่
เก้าสิบห้า อ่ะเนาะ เก้าสิบห้าเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ
<laughs>
ใส่ตัวต่อไปแบบนี้
ตัวต่อไปเด้อพี่น้องแม่ลูกบัดนี้
ตัวแรกตัวที่หนึ่งเด้อตัวนี้เด้อ
เป็นตัวที่หนึ่งเด้อพี่น้อง อันง่วงกับโอนข่อยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
นั่นแม่กับลูกพี่น้องเฮ็ดอีหยังกันนี่
ตัวต่อไปตัวเมษาเนาะพี่น้อง
เก้าเดือนพี่น้องนี่เก้าเดือนลูกสาวลูกสาวสี่ใบศูนย์เก้าหก
นะครับ
หางมันอันแม่เหยียบนี่ก็ตั้งสิโป่งพี่น้องเอ้ยนี่
อืม
มันสิคืนแต่ต้นนี่เก้าเดือน
โอ้นางยนต์ๆเด้อพี่น้องอันถ้าสนใจก็สอบถามมาได้
สอบถามหน่อยเด้อพี่น้องอันนี้เก้าเดือนลูกสี่ใบศูนย์เก้าหก
ตัวนี้เพียงเอิกเลยเหรอ มาแต่เก่าเดือนนะเพียงเอิกแล้วพี่น้อง
เฮ็ดเขาให้เราเด้อพี่น้องนี่เฮ็ดเขางามค่ะ
มาแต่เก่าเดือนนะครับกำลังอัน
เก้าเดือนเด้อพี่น้องโอ้ยคืนแล้วเนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมัน
นี่เด้อพี่น้องลูกสี่ใบศูนย์เก้าหก งามค่ะตัวแม่มีข้อด่างผมพี่น้องเอ้ยนี่ตระกูลพ่อแม่เขานี่ปู่ย่าตายาย
ไปจับจับโยงไป
มาพี่มาลูกมา
จับ อืม
งามหน้ากระโหลกโหนกพี่น้องเอ้ยเมื่อยังคือมางามคักงามแน่ที
เปิดไว้เท่าใดนี่ ตัวนี้ก็เปิดเด้อ
อันนี้บอพี่น้องเปิดราคาเกษตรกร
ทุกคน
ห้าสิบต่อรองได้พี่น้องลูกสี่ใบศูนย์เก้าหกมีใบมีตะบอด
เท่าใด เออ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ห้าสิบเด้อพี่น้อง
ตัวนี้ห้าสิบด้วยพี่น้องต่อรองได้ อายุเก้าเดือนพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดอันท่านผู้ชม ที่ สนใจก็
เป็นประจำเดือนละเด้อนี่เดือนนึงนี่
ติดต่อมาได้นะครับ กำลังเป็นสาว ห้าสิบบ่
กำลังเป็นสาวพี่น้องห้าสิบพี่น้อง
นี่ห้าสิบเด้อเบิ่งเบิ่งไทยรอบเบิ่งก่อน เครื่องดำ
มาเบิ่งนี่ดิพี่น้องไปถึงว่าข่อยอยู่พุ่น
ตัวนี้ตัวที่สามตัวที่ตัวที่สามเนาะ
อันนี้ลูกสาว เอส เค สี่ สอง หนึ่งเด้อพี่น้อง
ตัวนี้ เอส เค สี่สองหนึ่ง
งามงามดากเป็นดากย้อยย้อยพูดพูดพูด งามครับพี่น้องเอ้ยเบิ้งไทยเบิ้งกับรอบพี่น้อง เอส เค สี่ สอง หนึ่ง งามแห้งงามแห้งงามแห้งโอ้ย
นี่นะครับ เอสเคสี่สองหนึ่ง
มันมันมัน
พี่น้อง มีใบ มีใบอยู่บ่
มีใบมีหลอดพี่น้องนี่ลูกสาว เอส เค สี่ สอง หนึ่งเฮ็ดเขาเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว มันตื่นก่อน
ปีแปดเดือนพร้อมผสมเลยตัวนี้นี่
ปีแปดเดือน
เมนพี่น้อง
ปีแปดเดือนนะครับ
ห้องไว้บ่หลายดอกตัวนี้นี่มันสีกัน
มันเสีย จึงเสื่องเดี๋ยวมันมักหยอกเซื่อ
มันเชื่องจะไม่ได้ มันเชื่องด้วย
มันเสื่องอยู่
มันนักหยอกจะพี่น้องเอ้ย
ใส่จะจับมันไม่เบิ่ง
ไปนี่เปิดไปสิบสองเนี่ยพี่น้องเนอะแม่นี่พูด
สิบสองนะครับเยอะ
ถ่ายพี่น้องเบิ่งงามๆนี่
เบิ่งเด้อไอ้ตอนไปยืนเทียบมันเบิ่งสิไทยอัน เปิดไปสิบสองหรือ
เปิดไปสิบสองเด้อพี่น้องตัวนี้
หนึ่งแสนสองหมื่นเนาะพี่น้อง
ศึกษาเอสเคสี่
ต่อรองดีป่ะ
สอง หนึ่ง
ต่อรองได้อยู่บ่
เอาว่าเอาใช่พี่น้องสิบสองนะ
สิบสองมองเอาเลยเด้อพี่น้องต่อบ่ได้ดอกตัวนี้
มันงอ หูจึงเชื่อ
ยิงว่าเพื่อนเบิดนั่นล่ะ
งอเบิดงออันคอยเบิดนะพี่น้องเออ
นี่เบิ่งเบิ่ง
งามงาม
สุดยอดพี่น้องนะครับเดี๋ยวเบิ่งรอบตัวกัน
งามอารัมอาเหลือเบิ่งไกลๆเด้อ
จับไปเนี่ยมันสิส้น
โอ้ยงอคอยเชื่องก็จะตายนี่
นี่น้องพี่น้อง
งอเชื่องเชื่องพี่น้องเอ้ยผู้
เออ
งามประรำประเหลือปีแปดเดือนพี่น้องเอ้ย
อย่า แม่
ที่บ้านศูนย์เก้าหกนี่
ตัวไหนทองซีใบสีเก้าหกพี่น้อง
นี่นี่ นี่ที่บ้านศูนย์เก้าหกนี่ใบนี้หรอ
ท่านผู้ชมอ่าที่สนใจกะมิ่นมาได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิให้รายละเอียดใต้คลิปตัวนี้ ทองซีใบบ่
เออ นี่เอาจะอาชีพ นี่นี่ทองที่บ้านศูนย์เก้าหกเด้อพี่น้อง
ใส่
นี่นี่แม่นี่นี่นี่
นี่แม่ไกลๆนี่เนาะนี่นี่
แม่ใหญ่อุ้ยความใหญ่ก็อุ้ยมันหลุดไปเลยพี่น้องเออที่บ้านศูนย์เก้าหก
นี่แม่นี่ ศูนย์เก้าหก
เปิดบหลายพี่น้องเก้าสิบห้าพี่น้องต่อรองได้ที่บ้านศูนย์เก้าหกทองละ
ตัวนี้ก็ให้ลูกงาม ลูกมันบ่นะแม่ลูกมันบ่มาหันนะ
ห้าเดือน พูดพูดลูกมันอยู่ได้อีนั่นพี่น้อง
ลูกมันตัวเฮาทายมาหันนี่พี่น้อง
อีนี่นี่อีอีหันหน้ามันนี่พี่น้องนี่นี่
ซี วายศูนย์เก้าหก เปิดเท่าไดเกาะ
อีหันหน้ามันนี่เปิดแสนเอ็ด ทอง
ตัวนี้
แปดเดือนกว่า
ตัวนี้ เดี๋ยว
ฮะ
ตัวนี้แสนเอ็ด
อีนั่นแสนเอ็ดอีนี่เก้าหมื่นห้า
นี่ก็หมื่นห้า
เมนอีนั่นอันเก้าเดือนแล้ว
ตัวนั้นทองยัง
อีนั่นสิเก้าเดือนแล้วเมน
ตัวนั้นทองยังไง
อันนี้แค่เอฟหกแปดกาเลสหกแปด
เค เอฟหกแปดตัวนี้ ซี วาย นะครับพี่น้อง
แม่นั่นเลยลูกเพื่อนน่ะมาเบิ่งการส่งลูกที่เราพี่น้องเอ้ย การส่งลูกเพื่อนเนี่ยอุ้ยอีเบิ่งว่าหันน่ะลูกเพื่อนพี่น้อง
ตัวเบิ้งมาหันนั้นเป็นลูกตัว
ไอ้น้องเอออีน้อยลูกเพื่อนเพื่อนนี่ลูกอีนี่นี่
แสนกว่าบาทนะ
สมเคหกแปดหาเบิ่งเคหกแปดคือลูกงาม
นี่เนาะมีแต่ตัวงามๆเนาะครับอันหัวเพิ่น
นี่ตัวพูดอีนั่นตั้งลูกอัน เมซี่ว่ายพี่น้องตัวนั้นนะ อีนั่นอันลูกว่าอันซี่ว่าย
คุ้นๆทุกตัวเนาะพี่น้องเนาะ
อีกินยานี่เทพหกแปดสูงร้อยห้าสิบบวกพี่น้องห้าสิบบวก
ห้าสิบบ่
แม่ห้าสิบหกสิบไปหมดเลย อ่ะอีนี่ก็สูงร้อย ห้าสิบห้าบวกพี่น้องอีนี่ก็ห้าสิบห้าทรงลูกงามทุกตัวพี่น้อง
นี่เนาะ ตัวนี้เท่าใดก็นี่
อีนี่เก้าสิบห้าพี่น้อง
ตัวนั้น แสน
ตัวนั้นแสนเอ็ดพี่น้อง
ตัวนั้นแสนเอ็ดกับลูก
ต่อรองได้อีนั่น
ลูกแสนสอง
อีนี่ว่ามองเอาอีอีลูกมันแสนสองพี่น้อง ลูกมันงาม
เนาะจังใดกลับมาสอบถามข้อมูลเลยเนาะ
ตัวแม่เบิร์ดพี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นเด้บัดนี้ อีหน่อยนะ
โอ้มันอยู่ไกลแห้ง
ตัวนี้แม่ลูกคู่ต่อไปแม่ลูกเนาะพี่น้อง
นี่แม่ลูก นี่อีนี่แม่ลูกพี่พี่ลูกมันอยู่ตั้งพี่ แม่ลูกนี่เบอร์หกสิบห้าพี่น้องนี่ลูกสี่ใบศูนย์เก้าหก
หกสิบห้าบ่
ลูกเพิ่นกำลังกินนมสี่ใบศูนย์เก้าหก
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้พี่น้องหกสิบห้าเด้อนี่เด้อแม่เป็นสาดแต่ในรอบนึงนี่ สูงร้อยห้าสิบห้าบวกพี่น้อง นี่นี่สี่ใบศูนย์เก้าหกเด็ก